เราเป็นศูนย์ให้คำปรึกษาและดูแลสุขภาพด้านมะเร็งนะคะ ผลิตภัณฑ์ของเรามีชื่อว่าเซอร์นิตินค่ะ ได้รับการขึ้นทะเบียนเป็น nutraceutical เป็นโภชนเภสัช มีฤทธิ์เทียบเท่ากับยา ซึ่งมีผลงานวิจัยรองรับมากกว่า 150 ฉบับจากแพทย์ทั่วโลกค่ะ ผลิตโดยบริษัทกามิแนก LLC ซึ่งเป็นบริษัทส่งออกอันดับหนึ่งในเรื่องของผลิตภัณฑ์ออร์แกนิก ในรัฐโอไฮโอของประเทศสหรัฐอเมริกาค่ะ โรคมะเร็งจะมีการดูแลทั้งหมด 7 ระบบในร่างกายของเราค่ะ ระบบที่ 1 สวิทัล กระปุกสีม่วง ช่วยสร้างเซลล์เม็ดเลือดขาว และยับยั้งเซลล์มะเร็งค่ะ ระบบที่ 2 สนิตัน สีน้ำตาล ช่วยลดการอักเสบทุกการอักเสบในร่างกายซึ่งเป็นสาเหตุของการเกิดมะเร็งค่ะ ระบบที่ 3 วิดกราสช่วยขับล้างสารพิษและสารเคมีในร่างกาย และช่วยลดการติดเชื้อในกระแสเลือดค่ะ ระบบที่ 4 พอลิแท็บกระปุกสีเขียว กระตุ้นภูมิคุ้มกันให้ผู้ป่วยแข็งแรงมากยิ่งขึ้น และเพิ่มออกซิเจนในเลือด ช่วยลดการแพร่กระจายของเซลล์มะเร็งค่ะ ระบบที่ 5 เวนทรัคกระปุกสีฟ้า เป็นจุลินทรีย์แห้งนะคะ ช่วยดูดซึมสารอาหาร และช่วยระบบขับถ่ายให้ดีมากยิ่งขึ้น ระบบที่ 6 พอเลนพัทกระปุกสีเหลืองค่ะ ช่วยลดขนาดของก้อนเนื้อทั้งภายในและภายนอกของร่างกายค่ะ ระบบที่ 7 มิกพอเลนตัวนี้จะเป็นตัวชงนะคะ ช่วยให้ผู้ป่วยสดชื่นมากยิ่งขึ้น และรับประทานอาหารได้มากยิ่งขึ้น สำหรับคุณลูกค้าที่มีความสนใจ สามารถแจ้งรายละเอียดด้านล่างนี้ได้เลยนะคะ
เซอร์นิตินคือคำตอบของคนรักสุขภาพ